เปิดประวัตินักเทนนิสดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี ซ่งซานชวน เจ้าของคติประจำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจเธอ
คุณนี่กินเป็นจริงๆ
อดีตนักแบดมากพรสวรรค์ที่ล้มเลิกความฝันเพราะมีปมในใจเรื่องแม่ทิ้งตอนลงแข่ง จนผันตัวมาเป็นโค้ชเยาวชน และรับจ็อบเป็น pacer ในงานวิ่งมาราธอน
คนทั้งโลกก็คือศัตรู ในใจนอกจากแพ้ก็คือชนะ
ดังนั้น สิบแปดต่อสิบแปด คือปมในใจนายใช่ไหม แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหม
จนเมื่อได้เจอเหลียงโหย่วอัน ผู้จัดการสาวมากฝีมือ ผู้เล็งเห็นความสามารถด้านกีฬาของซ่งซานชวน เธอจึงผลักดันให้เขาก้าวข้ามอุปสรรคในใจ จนกลายเป็นไอ้หนุ่มนักหวดแห่งวงการเทนนิส
ผมนี่มันกากจริงๆ ทำไมจึงยืนอยู่ตรงนี้นะ
ที่จริงนายตีเก่งนะ ถ้าฟอร์มคงที่ต้องเอาชนะเขาได้แน่
เพราะต้องทำงานใกล้ชิดจึงสนิทกันมากขึ้น ทั้งสองคอย support กันและกัน ทั้งในสนามและในชีวิตประจำวัน กลายเป็นคนรู้ใจของกันและกัน
ฉันชอบเขามากจริงๆ เขาสะอาดสะอ้าน บริสุทธิ์มีพลัง เวลาอยู่ในสนาม เขาก็กล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อ หน้าตาก็ดี หุ่นนี่ก็ยิ่งดีเลย
หวดรักเข้ากลางใจ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกในแวดวงกีฬา ที่จะพาหัวใจคุณออกไปยืดเส้นยืดสาย กับเรื่องราวความรักริมคอร์ต ระหว่างหนุ่มนักกีฬาและผู้จัดการสาวต่างรุ่น
ดื่มน้ำหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โค้ชฝึกออกกำลังกายเด็กมือหนึ่ง ซ่งซานชวน
ได้ ฉันซื้อคอร์สนี้
ถ้าเธอเจอคนที่ใช่ เธอจะไม่อยากเล่นไม้กระดานที่แม้แต่มือก็ไม่ได้แตะกันหรอก แต่เธอจะอยากเล่นมวยปล้ำแทน
อู๋เหล่ย นักแสดงหนุ่มหน้าละอ่อนเจ้าของฉายาน้องชายแห่งชาติของจีน และโจวอี้ถง นักแสดงหญิงคุณภาพชั้นแนวหน้าของจีน เตรียมรับลูกเสิร์ฟสุดฟินจิ้นทะลุคอร์ตไปด้วยกัน หวดรักเข้ากลางใจ วันนี้ที่โมโนแม็กซ์
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง